สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการมา รีวิว ยางรถ Bigbike นะครับ เป็น ของยี่ห้อ Michelin Road ห้า นะครับ อันนี้เป็น ยางสภาพที่ เราใช้มา เกือบ สามหมื่น โล ให้ดูนะครับ หน้ายาง ขอบยาง ส่วนมากจะวิ่งทางตรงนะครับ ก็ ขอบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหา ยางที่ ทนใช้งานได้ ดีนะครับ มั่นใจเกาะถนน ด้านหลังนะครับ ให้ดู เนื้อยางหน้ายางนี่เห็นไหมครับ คือ สภาพ ก็ยังพอได้นะ แต่ว่าเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ไซส์ยางจะเป็นล้อหลัง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะ ด้านหน้าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นประกอบการตัดสินใจนะครับว่า จะซื้อยางรุ่นไหนดี สำหรับอันนี้ใช้มา โดยตรงประสบการณ์ตรงจากตัวเอง ต้องบอกก่อนว่าใช้มาประมาณหนึ่งปีเท่านั้น สภาพการวิ่งตอนนี้ก็คือดีอยู่ อันนี้คือ อันนี้คือยังเหลือๆอยู่นะ ยางเนี่ย ดูได้ไหมจิ้มลงไปคือแบบยังโอเค ยังวิ่งได้อีกสักพัก แต่ว่า เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว ผมก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะรถใช้ความเร็วนิดนึงก็ ต้องเปลี่ยนนะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเซ็นเตอร์เนาะ วัดระยะยางเห็นไหม เนี่ยครับ ดูรวมๆก็ยังใช้ได้อีกประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังแบบ ตามหายาง ผมแนะนำตัวนี้นะ ถือว่า ตอบโจทย์ใช้ดีใช้ทนใช้ได้นานนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของยางรถกันนะครับ นี่ครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น center ของด้านหน้าล้อหน้านะครับ เห็นไหมด้านหน้าก็จะ เริ่มไปเยอะอยู่นะครับ ยางก็ยังวิ่งได้อีก ช่วงเวลาหนึ่ง ขอบเนี่ยยังมีเลย โค้งได้สบายๆนะครับ อันนี้ยางจะใช้ขอบสิบเจ็ดนะครับ ความคงทนนี้ผมให้เลย เต็มสิบให้เลยสักแปดสักเก้าเต็มสิบเลยก็ได้ แล้วแต่คนชอบ รวมๆถือว่าประทับใจ ราคายางรุ่นนี้ Michelin Road ห้า ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนที่ผมไปเปลี่ยนมา แต่เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าจะไปใช้เป็น Pirelli Angel จี ที สอง รอบที่แล้วก็ใช้มาแล้วก็ถือว่าทนดีแต่ว่า ยังไม่ได้ทำรีวิว <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำรีวิวให้เพื่อนๆไว้ได้ดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยววันวันสองวันก็จะไปเปลี่ยนแล้ว ก็เลยมาอัดคลิปถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนมันจะไม่มียาง ถ่ายโชว์นะ อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นน้องหมามา ปล่อยระเบิดทิ้งไว้ล่าสุดสดๆร้อนๆเลย นี่ครับให้ดูขอบยาง ฝุ่นหน้าฝนนะครับ ขี้โคลนล้างไม่หวัดไม่ไหว โอเคครับ วันนี้ก็จะจบการรายงานไม่ใช่สิ การรีวิวยาง Michelin Road ห้า เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ